สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดฟิล์ม รัฐภูมิส่งเสียงถึงรัฐครั้งนี้ต้องได้เงินทุกคนเรียกว่าโควิด -19 ระลอก 3 นี้หนักหน่วงเอาการเพราะยอดผู้ติดในแต่ละวันเพิ่มขึ้นสูงอยู่ในหลักพันจนตอนนี้รัฐต้องเร่งหาสถานที่เพื่อมาทำโรงพยาบาลสนามเพิ่มรับมือผู้ติดเชื้อเพิ่มในแต่ละวันนอกจากนี้เศรษฐกิจที่กำลังจะฟื้นจากการระบาดในรอบ2ก็เกิดการชะงักไปตามๆกันจนประชาชนหลายคนอดสงสัยไม่ได้ว่าครั้งนี้รัฐจะเยียวยาประชาชนผู้ได้รับความเดือดร้อนจากเหตุการณ์นี้เช่นไร ล่าสุดฟิล์ม รัฐภูมิดาราหนุ่มชื่อดังขอเป็นกระบอกเสียงในฐานะผู้เสียภาษีให้กับภาครัฐโพสต์ข้อความถึงรัฐบาลเรียกร้องถึงมาตรการเยียวยาทุกอาชีพระบุข้อความว่าสถานการณ์โควิดวันนี้สิ่งที่รัฐควรทำคือแสดงภาวะผู้นำและการบริหารแบบชาญฉลาดเราทราบดีว่าจำเลยในสังคมคงหนีไม่พ้นกลุ่มคนในวงการบันเทิงที่รวมถึงผับบาร์คาราโอเกะนักดนตรีอิสระแต่เหนือสิ่งอื่นใดการจัดการของผู้บังคับใช้กฎหมายการเข้มงวดในการควบคุมมากกว่าที่จะทำให้ไม่เกิดการระบาดส่วนมากคนในธุรกิจบันเทิงก็จะไม่ได้อยู่ในระบบสวัสดิการของรัฐไม่ว่าจะเป็นประกันสังคมหรือสิทธิอื่นๆทั้งที่คนเหล่านี้เป็นผู้ที่อยู่ในระบบเศรษฐกิจของประเทศและเสียภาษีมาตรการเยียวยาที่ออกมาถึงบ้างไม่ถึงบ้างต้องแย่งกันลงทะเบียนเพื่อรับสิทธิบางครั้งคนไม่มีทางเลือกในชีวิตมากนักเพื่อที่จะเข้าถึงสวัสดิการของรัฐหรือการศึกษาที่ดีพอคนไทยยังติดอยู่ในวังวนโง่จนเจ็บครั้งนี้ในฐานะคนในวงการบันเทิงผมอยากส่งเสียงดังๆไปยังผู้มีอำนาจและขอเรียกร้องให้ท่านมีมาตรการเยียวยาให้แบบทั่วหน้าและมีมาตรการสำหรับสถานประกอบการที่ต้องทำตามมาตรการของรัฐในการปิดซึ่งส่งผลกระทบโดยตรงทั้งเจ้าของกิจการอาชีพนักดนตรีเด็กเสิร์ฟไปจนถึงพ่อครัวแม่ครัวหลายแห่งทนพิษบาดแผลจากโควิด -19 และมาตรการของรัฐไม่ไหวต้องปิดกิจการกระทบหลายครอบครัวรอบนี้คงมีหลายคนอดก่อนเป็นโควิดแต่เวลาจ่ายหรือถูกปรับอาชีพของพวกเราก็ไม่เคยถูกละเว้นแต่ทำไมตอนที่ต้องการถึงละเว้นอาชีพอย่างพวกเราตลอดผมไม่เข้าใจท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวส์ขอบคุณครับ